เกิดแก่บุคคลผู้อื่นทรัพย์สินของบุคคลผู้อื่น วงศกุลของบุคคลผู้อื่น
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดสระเกศนะคะ คลิปนี้ต้องถ่ายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต้องก็จะพาทุกคนมา รับชมแล้วก็มีเนื้อหาการเล่าประวัตินะคะของพระเจดีย์เกิดขึ้นได้อย่างไรสร้างขึ้นเมื่อใด โอเคค่ะ เรามารับฟังกันเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชที่สามทรงมีดำริให้จัดสร้างพระเจดีย์ภูเขาทอง ไว้เป็นปูชนียสถานในพระนครเหมือนดังที่กรุงเก่า มีวัดภูเขาทอง ซึ่งตั้งอยู่ที่ชายทุ่ง มีองค์พระเจดีย์เป็นที่สำหรับชาวพระนครศรีอยุธยา ลงไปประชุมเล่นเพลง และสักกวาในเทศกาลประจำปี โดยรัชกาลที่สามได้ทรงเลือกเอาบริเวณวัดสระเกศเป็นที่ตั้ง หรือที่ก่อสร้างนั่นเอง โดยใช้โครงไม้ทำเป็นรูปปางใหญ่ ขุดฐานเอาไม้ซุงปูเป็นตาราง เอาศิลาแลงก่อขึ้นจนเสมอดิน แล้วจึงก่อด้วยอิฐ ในองค์พระปางเอาศิลาก้อนที่ราษฎรเก็บมาขายใส่ลงไป แต่การก่อสร้างไม่เท่าไหร่ก็ทรุด ยุบตัวพังลงมาเนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างอยู่ใกล้ชายคลอง พื้นดินไม่แข็งแรงพอที่ต้องปักเสารอบๆองค์พระปางหลายๆชั้น ไม่ให้ดินทลายออกไปจึงเริ่มก่อสร้างใหม่แต่ก็ยังทรุด อีก จึงยุติการก่อสร้างชั่วคราว จนสิ้นรัชกาลที่สาม ครั้นพอถึงรัชกาลที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้โปรดสร้างใหม่ เดือนหก ปีฉลู พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด รัชกาลที่สี่ได้เสด็จไปวางศิลาฤกษ์และได้เปลี่ยนชื่อใหม่ตามพระเมรุบรมบพิตร ที่ท้องสนามหลวงจากภูเขาทองเป็นบรมบพิตร การก่อสร้างครั้งนี้ได้แปลงพระเจดีย์องค์เดิมให้เป็นภูเขามีพระเจดีย์อยู่ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนยอด มีบันไดเวียนขึ้นลงสองสายเพื่อสะดวกในเทศกาล การก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ จนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าจึงโปรดให้ทำการก่อสร้างภูเขาทองที่ยังค้างอยู่สำเร็จ การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ไว้ในองค์พระเจดีย์มีอยู่หลายครั้งที่สำคัญ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลอินเดียได้ถวายพระบรม สารีริกธาตุที่ขุดได้จากเนินพระเจดีย์เก่าที่เมืองกบิลพัสดุ์บรรจุอยู่ภายในผอบที่มีอักษรพราหมีหรือมาริยะจารึกไว้ว่า พระบรมสารีริกธาตุนี้ เป็นของพระพุทธเจ้าตระกูล ศากยราชได้รับแบ่งปันในเวลาถวายพระเพลิงพุทธสารีระให้แด่รัชกาลที่ห้า แล้วจึงได้โปรดเกล้าให้นำมาบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ ในช่วงวันลอยกระทงของทุกปีทางวัดสระเกศ จะจัดประเพณีเรียกว่างานภูเขาทอง ระยะเวลาราว เจ็ดถึงสิบ วันเป็นประจำ นับว่าเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลย หากใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ไว้พบกับต้องใหม่ จะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังนั้นก็ รอติดตามกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ